สวัสดีค่ะแหมมีความถ่ายมุมสูงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ สภาพอาจจะกระเจิงนิดนึง จะให้มาดูน้องน้อยของเรา ฮัลโหล สวัสดีค่ะการ์ตูน สวัสดีค่ะ แล้วก็มีน้อง ET นะคะ เป็นสมาชิกใหม่ของทางบ้าน ET สวัสดีดิ <laughs>
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อาจจะแบบเห็นหน้าทำไมดูแปลกๆไปนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแอมยังไม่ได้เขียนคิ้วเลยนะคะแล้วก็แอมมาอยู่ที่บ้านนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแอมจะมาลองเล่นเจ้าตัวนี้นะคือเป็นรุ่น THE PEAK นะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด3สีนะคะเขาจะเป็นแบบที่เขียนคิ้วที่มี2หัวเนาะจะมี3สีด้วยกันสีแรกนะคะจะเป็นน้ำตาลเข้มสีที่2จะเป็นน้ำตาลธรรมชาติแล้วก็สีที่3จะเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะซึ่งคิ้วแอมมันค่อนข้างที่จะแบบไม่มีเลยอะคือแหว่งมากเลยนะแอมจะขอลองเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วกันนะ นั่นก็คือเบอร์1นะคะเพราะว่าผมแอมมันตอนนี้มันสีเทานะแอมแบบไม่อยากให้สีมันดูอ่อนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูตลกนะคะของเจ้าตัวนี้นะคะหลอดเขาจะเป็นแบบนี้นะเขียนข้างหน้าว่า THE PEAK นะคะก็จะมี2หัวด้วยกันนะคะหัวดินสอนะคะสำหรับการเขียนนะเป็นหัวสำหรับเหมือนมัสคาร่าปัดคิ้วนะประมาณนี้เนาะสวอตให้ดูนิดนึงแล้วกันว่าแต่ละสีมันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะก็จะเป็นสีอ่อนสุดนะคะแล้วก็สีกลางแล้วก็สีเข้มสุดนะซึ่งเป็นสีเบอร์แรกนะคะที่แอมจะทาเนาะก็จะใช้เบอร์เข้มสุดนะคะในการเขียนนะ เนื้อเขาจะเป็นอารมณ์แบบเนื้อเขาออกอารมณ์น่าจะเครยอนหรือเปล่านิดนึงเขียนได้ค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับสีเบอร์1เป็นสีน้ำตาลเข้มจะได้ประมาณนี้เนาะสีอ่อนลงมานะคะในการเลนหัวคิ้วนะ ได้ประมาณนี้นะสำหรับด้านที่เขียนแล้วนะคะก็จะมาเขียนอีกด้านหนึ่งเนาะ แสงวิดีโอนี้อาจจะแบบเพี้ยนๆนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่ติดกับ <laughs> หน้าประตูรั้วเลยนะคะมันก็เลยแบบอาจจะแบบแสงสว่างบ้างมืดบ้างนะคะต้องขออภัยล่วงหน้านะอ่ะก็จะเขียนปลายคิ้วนะจ๊ะ ได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะใช้อีกด้านหนึ่งนะคะที่เขาให้มาจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบมัสคาร่าแบบนี้นะคะจริงๆแล้วจะบอกว่าดินสอเขาว่ามันแบบค่อนข้างที่จะติดขนคิ้วอยู่แล้วนะไม่ต้องใช้อันนี้ก็น่าจะโอเคนะคะ สำหรับการเขียนคิ้วนะคะในวันนี้ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะโดยส่วนตัวนะที่แอมใช้เจ้าตัวนี้นะคะแอมขอให้ผ่านแล้วกันนะเพราะว่าเขียนคิ้วได้ง่ายดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่คิ้วหนาๆอย่างเงี้ยแอมคิดว่าใช้ตัวนี้แล้วอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อแบบออกอารมณ์เครยอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะติดกับขนคิ้วไปเลยก็คือไม่ต้องปัดมาสคาร่าก็ได้นะคะแหมได้ยินเสียงหมาแห่เลยนะ <laughs> หมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะคะมันกำลังทะเลาะกันอยู่นะ ก็นั่นแหละก็จะเป็นประมาณแน่ แอมกำลังทำวิดีโออะไรเนี่ยเอา ET มาไว้วิดีโอแบบอีกตลกอะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับที่เขียนคิ้วนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนเนาะขอกันมาว่าให้ทำเป็นแบบวิดีโอนะคะ เพราะว่าเป็นที่เขียนคิ้วที่แบบเขาเพิ่งออกมาใหม่นะของมิสทีนนะคะ ก็แอมคิดว่าดีนะราคาก็ไม่น่าจะแพงอะราคาน่าจะประมาณ100 กว่าบาทมั้งก็ถือว่าเป็นที่เขียนคิ้วอีกตัวหนึ่งที่แอมรู้สึกว่าใช้แล้วแอมอะชอบนะ เพราะว่าบางทีเราขี้เกียจมานั่งปัดมาสคาร่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าวันไหนอยากให้คิ้วมันโอเคหน่อยก็ปัดมาสคาร่านิดนึงได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้แอมทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มันแห่กันอีกแล้ว มันแห่กันอีกแล้ว การ์ตูน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ